สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการประกอบชุดปลูกผักไฮโดรโปนิกรุ่น 75 ช่องน้ำวนนะครับ เรามาเริ่มจากขั้นตอนการประกอบโครงสร้างหลักก่อนนะครับ ตัวโครงเนี่ยนะครับจะมีท่ออยู่ 4 รุ่นนะครับ T1 ถึง T4 ให้ดูสติกเกอร์ที่แปะอยู่ข้างท่อนะครับ เริ่มจาก T1 ก่อนนะครับ T1 ก็จะอยู่ข้างล่างนะครับ T2 อยู่ข้างบน T3 เนี่ยจะเป็นเสานะครับ แล้วก็ T4 จะเป็นโครงด้านข้างนะครับ ซ้ายขวา ก็ประกอบให้ครบทุกตำแหน่งนะครับ แล้วก็กดท่อให้แน่นทุกจุดนะครับ เพื่อความแข็งแรงของโครงสร้างนะครับ จากนั้นนะครับให้ประกอบขาตั้งหัวจ่ายน้ำนะครับ จะเป็นก้ามปูจะอยู่2ฝั่งซ้ายขวาแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้ประกอบชุดหัวจ่ายน้ำนะครับ ก็สามารถดันลงก้ามปูแบบนี้ได้เลย พอดันมันก็จะล็อกเข้าก้ามปูพอดีนะครับ ทีนี้เราก็จะสอดสายหัวจ่ายน้ำที่เป็นสีดำเนี่ยนะครับ สอดเข้ารูเล็กๆทั้ง 5 หัวนะครับ ขั้นตอนต่อมาเนี่ยจะเป็นการใส่รางรวมน้ำนะครับ ก็ให้ดันเข้าไปได้เลยนะครับ พอดันเสร็จเนี่ยให้เรากระจายรางให้รางมันห่างเท่าๆกันนะครับ จริงๆมันจะมีน็อตให้ขันสองข้างแบบนี้นะครับ มันจะมีรูเล็กๆจะขันหรือไม่ขันก็ได้ครับ ถ้าไม่ขันเนี่ยมันก็ค่อนข้างแน่นแล้วนะฮะ ไม่จำเป็นต้องขันก็ได้ครับ โอเค พอเสร็จในส่วนของรางนะครับ เราจะประกอบสายยางเข้ากับปั๊มน้ำนะครับ ก็สวมสายยางเข้าไปในปั๊มน้ำแล้วก็ล็อกด้วย cable tie นะครับ ถ้าล็อกถูกข้างนะมันก็จะเสียงดังแก๊กแก๊กแก๊กแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เราวางปั๊มน้ำเนี่ยที่ก้นถังเลยนะครับ เอาไว้ให้ลึกที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เลยนะครับ จากนั้นเนี่ยให้สอดสายยางผ่านรูของฝาถังนะครับ แล้วก็ปลายสายยางเนี่ยเราจะสวมเข้ากับ ตัวหัวจ่ายน้ำนะครับ แล้วก็ล็อกด้วย cable tie อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัดครับ โอเค แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ให้เราสวมจุกสายยางที่แถมไปให้นะครับ ต่อเข้ากับสายยางเส้นอ้วนนะครับ มันจะมีสายยาง2เส้นอ้วนกับผอมนะครับ ให้เส้นอ้วนเนี่ย ต่อเข้ากับจุกสายยางตัวนี้นะครับ แล้วก็ สวมเข้ากับ ท่อระบายของ ชุดรางระบายนะฮะ ตอนดันเข้าไปเนี่ยให้เราใช้มือข้างขวาดันรางไว้ด้วยนะครับ โอเค จากนั้นเนี่ยให้เราสอดปลายสายยางเข้าไปยังรูฝาถังนะครับ ประมาณนี้นะครับ หลักการทำงานคร่าวๆนะครับ ปั๊มนะครับก็จะดูดน้ำมายังหัวจ่ายน้ำนะครับ หัวจ่ายน้ำก็จะกระจายไปยังทุกรางเลยนะครับ กระจายน้ำไปยังทุกรางเลยนะครับ แล้วก็มารวมที่รางรวมน้ำตัวนี้นะครับ รางรวมน้ำเนี่ยก็จะ รวมที่ท่อระบายของมันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ไหลผ่านสายยางตัวนี้ลงมายังที่ตัวถังอีกทีหนึ่งเป็นระบบน้ำวนนั่นเองนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับเป็นการเช็คระดับน้ำในรางนะครับ ซึ่งก่อนอื่นนะครับเราจะต้องเติมน้ำเข้าไปในถังให้เต็มเลยนะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กปั๊มน้ำนะครับ แล้วก็มาเช็คที่ปลายรางครับ ระดับน้ำที่พอเหมาะเนี่ย ตรงปลายรางเนี่ยจะต้องมีน้ำขังประมาณ 2-5 มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งการขังของน้ำเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่เราไปตั้งด้วยนะครับ ว่า มีความได้ระดับมากน้อยเพียงใดนะครับ ถ้าเช็คน้ำในรางแล้วมันยังไม่ถึง 2-5 มิลลิเมตรเนี่ยอาจจะต้องหาอะไรหนุนนะครับข้างล่างนะครับ ตรงใต้โครงตรงนี้ ค่อยๆหนุนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จนกว่าระดับน้ำเนี่ยมันได้ 2-5 มิลลิเมตรนะครับ ถามว่าเยอะกว่า 5 ได้ไหมก็เยอะได้นิดหน่อยไม่เป็นไรครับ ซึ่ง 2-5 มิลลิเมตรที่ว่านี้ก็คือที่รูสุดท้ายของปลายรางนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ เช็คแค่ซ้ายขวาก็พอนะครับ ส่วนวิธีการทำงานของตัวปั๊มนะครับ ก็คือแค่เสียบปลั๊กปั๊มก็จะทำงานได้เลยนะครับ ให้เสียบตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นนะครับ ตอนกลางคืนเนี่ยเราจะพักปั๊มนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานของปั๊มนั่นเองนะครับ ข้อควรระวังนะครับก็คืออย่าให้ ปลั๊กเนี่ยโดนน้ำเด็ดขาดนะครับ อาจจะลัดวงจรได้นะฮะ ควรหาอะไรมาครอบนะครับ อย่างเช่น ปลั๊กไฟกันน้ำตัวนี้นะครับ อาจจะลองหาซื้อได้ใน ช้อปปี้ ลาซาด้า ดูนะครับ ราคาน่าจะอยู่ที่หลักร้อยนะครับ หากมีข้อสงสัยนอกเหนือจากนี้นะครับ ก็อาจจะทักมาถามทางร้านได้นะครับ หรือไม่ก็โทรมาที่เบอร์ 0636643999 นะครับ